ต้นสังกัดคอนเฟิร์ม จีซู BLACKPINK เดตนักแสดงหนุ่ม อันโบฮยอน เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม เรียกว่าเป็นข่าวเซอร์ไพรส์แฟนคลับ เมื่อสำนักข่าวเกาหลีอย่าง Dispatch รายงานว่าจีซู BLACKPINK และนักแสดงหนุ่ม อันโบฮยอนกำลังเดทกันอยู่ โดยได้เปิดเผยภาพที่ทั้งคู่ได้เจอกันที่บ้านของจีซู ต่อมา YG Entertainment ต้นสังกัดของจีซู และ FN Entertainment ต้นสังกัดอันโบฮยอน ได้ออกมาคอนเฟิร์มข่าวดังกล่าวแล้ว พวกเขากำลังทำความรู้จักกันทีละเล็กละน้อย โดยความรู้สึกดีๆให้กัน และเราขอขอบคุณหากพวกคุณมองพวกเขาด้วยความอบอุ่น โดยก่อนหน้านี้ Dispatch ได้รายงานว่าจีซูและอันโบฮยอน มักใช้เวลาด้วยกันที่บ้านของจีซูในยงซาน ทุกครั้งที่จีซูกลับมาเกาหลี สำหรับอันโบฮยอนเกิดในปี 1988 อายุ 35 ปี ในขณะที่จีซูอายุ 28 ปี ทั้งคู่เดบิวต์ในปี 2016 โดยอันโบฮยอนเดบิวต์จากภาพยนตร์เรื่องไฮย่าก่อนมีผลงานต่อมาจำนวนมาก อาทิ Her Private Life My Name Descendants of the Sun และ Itaewon Class จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ